วันนี้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ บรรยากาศการเคลื่อนร่างของนักเรียนและครูผู้เสียชีวิต กลับภูมิลำเนา มีนักศึกษาพยาบาลตำรวจได้ตั้งแถวเพื่อส่งร่างของเด็กๆ ซึ่งมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ปฏิบัติหน้าที่เคลื่อนย้ายร่างโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ท่ามกลางความโศกเศร้า โดยมูลนิธิร่วมกตัญญูจัดรถกู้ภัยนำร่างน้องกลับบ้านมาออกไปทีละ 5 คัน และทางญาติขอให้หยุดเรียกวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุ ต่อมาเวลา 16 นาฬิกาทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้เดินทางไปพื้นที่พร้อมกับมีการนิมนต์พระจำนวน 4 รูป จากวัดโพธิ์ศพผลเจริญ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มาร่วมทำพิธี โดยทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้มีการเตรียมข้าวของ ผ้าขาว รวมไปถึงของเซ่นไหว้ ขบวนร่างของครอบครัวผู้เสียชีวิตชุดแรกจำนวน 4 ร่าง ได้มีการเดินทางมาถึงจุดที่เกิดเหตุ โดยมีรถของทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูคอยอำนวยความสะดวก รวมไปถึงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถนำขบวนทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาที่เกิดเหตุ โดยมีการเขียนชื่อผู้เสียชีวิตใส่กระดาษ พร้อมกับให้ญาติจุดธูปเรียกดวงวิญญาณกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดอุทัยธานี โดยบรรยากาศระหว่างที่ญาติเรียกชื่อผู้เสียชีวิตกลับบ้านนั้น บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า ร่ำไห้แทบขาดใจ ขณะที่บางคนถึงกับเกือบเป็นลม เจ้าหน้าที่ต้องคอยพยุงตลอดเวลา ขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์วีรกรรมของน้องปูอัด เด็กชายผู้ซึ่งกล้าหาญที่หนีรอดจากเหตุการณ์มรณะมาได้แล้ว แต่กลับฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนๆที่อยู่บนรถบัส จนกระทั่งตัวเองต้องเสียชีวิตในที่สุด โดย Facebook ผู้ใช้ชื่อว่าเก๋ไก่แก้มป่อง ได้โพสต์บอกเล่าวีรกรรมของน้องปูอัดว่า ครูบอกว่าเด็กชื่อปูอัด น้องออกมาได้แล้ว แต่วิ่งกลับเข้าไปช่วยเพื่อนอีก2คนจนตัวตาย พร้อมกับระบายความในใจว่าเด็กที่ไปไหนมาไหนกับพ่ออยู่เคียงข้างพ่อตลอดเวลา แล้วทีนี้พ่อเองจะอยู่ยังไงวะอัด หัวใจเองมันได้พ่อเองจริงๆ เองเก่งที่สุดไอ้หลานชาย เองมันเก่งที่สุด วันนี้เองเดินทางกลับบ้านดีๆนะ อย่าหลงทางนะ กลับไปหาทุกคนที่บ้านนะ เด็กชายณัฐพงศ์ นอกจากนี้โลกออนไลน์ยังได้พากันสดุดีในความกล้าหาญของคุณครูทั้ง3คนที่ช่วยเด็กๆเอาไว้ในอ้อมกอดจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต โดยได้มีการไว้อาลัยแก่คุณครูกนกวรรณศรีพงศ์หรือคุณครูสาวน้อย คุณครูพิมพ์ทองสมบัติ หรือคุณครูจอย และคุณครูสริญญาหอมเกษรหรือคุณครูมิม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโรงเรียนและวงการศึกษาอย่างสุดซึ้ง ถึงการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยว่าสพฐ.จะเข้ามาดูแลในเรื่องสินไหมขอประกันชีวิต และประกันอุบัติเหตุ เพื่อให้ได้รับเงินชดเชยครอบคลุมทุกกรณี พร้อมดูแลสิทธิประโยชน์ของครูที่เสียชีวิตทั้ง 3 ราย ให้พิจารณาขึ้นเงินเดือนประมาณ 3 ขั้น ส่วนเรื่องการเยียวยาผู้ประสบภัย สพฐ.จะเปิดรับบริจาคเงิน ให้ประชาชนที่สนใจช่วยเหลือเข้ามาร่วมบริจาคได้ โดยจะเป็นค่าปลงศพ และทุนการศึกษาให้กับครอบครัวของผู้ประสบภัย ผู้สนใจบริจาคสามารถติดต่อหรือเดินทางเข้ามาที่สพฐ.เพื่อรับรายละเอียดในการดำเนินการได้ ขณะที่คุรุสภาจะทำเรื่องประกาศเกียรติคุณ คุรุสดุดี ให้กับครูผู้เสียชีวิตทั้ง 3 ราย และครูที่ปลอดภัย แต่ได้ช่วยเหลือนักเรียนบางส่วนออกมาจากเหตุการณ์นี้